เรื่องของ Banking Agent หลายคนก็เคยได้ยินคำคำนี้มาแล้วแต่หลายคนอาจจะเคยใช้บริการแต่ไม่รู้ว่ารูปแบบของ Banking Agent นั้นดีอย่างไรนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประกาศให้ธนาคารพาณิชย์ปรับรูปแบบการให้บริการให้สอดคล้องความต้องการของภาคประชาชนมากยิ่งขึ้นซึ่ง Banking Agent นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการให้บริการประชาชนได้ทั่วทุกกลุ่มนะครับดังนั้นเองวันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับว่า Banking Agent ดีอย่างไรเป็นประโยชน์อย่างไรติดตามได้ในรู้ก่อนใช้ได้ประโยชน์โดยธนาคารกรุงเทพครับ
รู้ก่อนใช้ได้ประโยชน์ โดยธนาคารกรุงเทพ Banking Agent ทำหน้าที่เสมือนธนาคาร ให้บริการครอบคลุมทุกธุรกรรม เช่น เป็นตัวแทนให้บริการรับฝากเงิน เป็นตัวแทนให้บริการรับถอนเงิน เป็นตัวแทนจ่ายเงินสำหรับผู้ใช้บริการรายย่อย เป็นตัวแทนรับชำระเงิน หรือบริการอื่นตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอนุญาต แก่ผู้ใช้บริการแทนธนาคารพาณิชย์ ลูกค้าธนาคารสามารถเข้าถึงการให้บริการได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญปลอดภัยเหมือนทำธุรกรรมที่ธนาคาร ล่าสุด ธนาคารกรุงเทพแต่งตั้งเทสโก้โลตัสเป็น Banking Agent โดยลูกค้าที่มีบัญชีธนาคารกรุงเทพ สามารถทำธุรกรรม ฝาก หรือถอนเงินสดได้ ผ่านจุดบริการลูกค้า และทุกแคชเชียร์ในเทสโก้โลตัสสาขาใหญ่ และแคชเชียร์เทสโก้โลตัสเอ็กเพรสทั่วประเทศ รวมทั้งถอนเงินสดได้จากบัตรเดบิต Be First Smart ธนาคารกรุงเทพ ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคปัจจุบันที่ต้องการความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการใช้บริการ และยังได้แต่งตั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven เป็นตัวแทนรับฝากเงินสดลูกค้า สามารถนำฝากเงินสดเข้าบัญชีสะสมทรัพย์ และกระแสรายวันได้อย่างสะดวก แม้จะอยู่นอกเวลาให้บริการของสาขาธนาคาร รู้ก่อนใช้ได้ประโยชน์ โดยธนาคาร